สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมนาย Fee Son นะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายเจ้าคันนี้แล้วนะครับ ได้เวลาอวสานของ TFR สำหรับผมแล้วนะครับ ผมก็ใช้มันมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะว่ามันก็เก่าในระดับหนึ่งนะ นี่ อันนี้คือตำหนิของรถนะ มันก็ผ่านกาลเวลามาเยอะแล้ว มันเป็น Isuzu ในปี 1995 นะ นี่ อันนี้ก็ใส่กันรอยนะครับ เดี๋ยวสีจะเป็นรอยเอา พามาดูว่ามีตำหนิตรงไหนนะครับ รถนะครับ ก็คือตามการใช้งานสำหรับรถกระบะนะ ก็มันจะมีรอยบ้างก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่ากระบะเนี่ยมันเอาไว้บรรทุกนะ แบบนี้นะครับ นี่ มาดูภายในก่อนนะครับ ภายในก็สะอาดคลีนคลีนเลยนะครับ เบาะอย่างดีนะครับ ข้างในก็ยังมี ลำโพงนะครับ แต่ลำโพงเนี่ย2ตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันดับไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรจากเครื่องเสียงเลยนะครับ แล้วก็ตัวไอ้ power amp เนี่ย ผมก็ได้ยกออกไปแล้ว เพราะว่าในเมื่อเครื่องไอ้ตัวลำโพงมันพังนะครับ ก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะครับ มันเกะกะนะครับ ก็เอาออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีลำโพงนะ แต่ผมได้เอาออกไปเพราะว่ามันเสียนะครับ แต่ถ้าใครจะไปใส่เพิ่มก็ได้นะ หรือถ้าใครซีเรียสว่าแผงประตูไม่เดิมอะไรก็เปลี่ยนแค่แผงได้นะ เพราะว่าอันนี้มันก็แค่ยิงไปที่แผงประตูไม่ได้ยิงโดนเหล็กอะไรนะ ไม่ได้เจาะรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ power amp เมื่อก่อนผมวางไว้แบบ ไม่ได้เจาะรถ เวลาเทโค้งมันก็ไหลไปไหลมาเนี่ยมันก็คือข้อเสียนะ แต่ข้อดีคือเราไม่ต้องเจาะเหล็กนะครับ เพดานนะครับ เพดานก็ยังเดิม ผมอยู่บนเกาะภูเก็ตนะครับ รถอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ส่วนเบาะนะครับ เบาะผมก็เย็บใหม่ไปแล้วนะครับ นี่ เบาะด้ายแดงอย่างดีเลยนะ นั่งสบาย แล้วก็ใช้ได้อีกนานเลย เพราะว่าเพิ่งทำไปไม่ถึงปีนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะครับ อันนี้คือช่วงล่างนะครับ ก็รถผมไม่ได้โดนน้ำทะเลหรือน้ำเค็มนะ มันก็เลยไม่ค่อยมีสนิม แล้วก็ตัวรถไม่ได้มาจากจังหวัดภูเก็ตนะ ทีแรกเนี่ย มันมาจากจังหวัดพัทลุงนะ ผมก็ไปเอารถมาจากที่พัทลุงนะครับ เพจ number อะไรก็ยังอยู่นะครับ ก็ภายในก็สะอาดดูดีอยู่นะครับ เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน 511,107 กิโลเมตรนะครับ ก็ใช้มาเกือบจะ 50,000 ถึง 70,000 กิโลแล้วนะสำหรับผมใช้เองเนี่ย อยู่กับผมมาได้ก็เกือบ 5 ปีนะครับ น้ำมันที่ใช้ผมก็ใช้ B7 เป็นหลักนะ ถ้าหาเติมไม่ได้ก็จะไป B10 นะครับ ก็ใช้อยู่ 2 อย่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือที่ปัดน้ำฝนเนี่ยผมทำปุ่มไว้เพื่อปิดนะครับ เพราะว่าไอ้ปุ่มนี้พอเปิดแรงสุดเนี่ยมันปัดเร็ว แล้วก็มันทำให้ไอ้คันชักหลุดนะครับ คันชักปัดน้ำฝนใหม่อีกรอบนะครับมันผมทำแบบนี้มา 2 รอบแล้วนะ เพราะเปิดล็อกเนี่ยใช้แค่โลกับอินก็พอนะครับ ไอ้ปุ่ม High เนี่ยไอ้ปุ่มแรงสุดมันจะทำให้ที่คันชักมันหลุดนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ ผมก็สร้างปุ่มปิดเอาไว้เลยนะครับ ตัวของเครื่องยนต์นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่เคยแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เทอร์โบก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดตั้งเพิ่ม รถเดิมโรงงานก็ไม่มีเทอร์โบนะครับ หม้อน้ำผมก็เพิ่งทำไปใหม่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำยา coolant อย่างดีเลยนะครับ เป็นน้ำยาของ Honda Type 1 นะครับ เครื่องเนี่ยจะมีพวกซึมเล็กน้อยบ้างก็ตามอายุการใช้งานพวกปะกินอะไรมันก็เริ่มที่จะเสื่อมแล้วนะ ก็ ถ้าใครรับไปต่อก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าผมจะขายนะครับ แล้วก็พวกปั๊มคลัตช์ใหม่นะครับ ปั๊มเบรกใหม่ก็ทำไปหมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ อยู่ได้แค่ปีนิดๆเอง power นะครับ อันนี้เป็นติดนอกนะครับ เพราะรถเดิมโรงงานเนี่ยไม่มี power นะครับ ก็ขับลำบาก เพราะไม่มี power ถอยจอดอะไรค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยติด power เพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับ ผมซ่อมไปก็เป็นเกือบหลักหมื่นเลยนะ ซ่อมแอร์เนี่ย เพื่อที่จะให้แอร์เย็นนะครับ ค่อนข้างเย็นเลยนะครับ ก็ยังก็ไม่ถือว่าแรงมากถ้าเทียบกับรถรุ่นใหม่นะ ก็มันอ่อนๆนะ แต่เย็นเอาเป็นว่าขับไม่หัวร้อนแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ อยากจะมาดูรถตัวเป็นๆเนี่ย ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดูรถตัวเป็นๆเลยนะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ